ครับผมที่เมืองยองนะฮะยังวันนี้
นาบาดเดียววันนี้ยามนั้นราศีเจ้าพญาใบเยี่ยมพอ
ก็มาอีกวันผมไม้สลีคำวันนั้นผมมานี่ไม่มีคนนะวันนี้มามีคนละ เพราะว่าวันนี้เขามีงาน
ฟ้าขติมาปูเอาเจ้าตั้งสองขอปันเดเม
ที่ไม้สลีคำผมรีบมาดูว่า เขาจะมีการถวายทำบุญกองอาเจดีย์ทรายตอนนี้มาดูชาวบ้านเขากำลังทำบุญที่
เด็กก้อยห้องหาโต พญาปาปิกาลาตัวใหญ่ได้อยู่หกสิบโลดมาโพดเอาเรายามนั้น
ไม้สลีคำนะผม วิธีไทยลื้อ งานของเขานี่น่าจะยังไม่ถึงนะแต่ว่าวันนี้เขามีงาน
ราศีเจ้าใจเบาโลคาตอบตะก่อหกโยน
อะไรเล็กก่อน
ขึ้นคอยักษ์ก็เฮือกาปันดุมไปหอดดุงดังพร้อมดุงแดงในกับดุมหอกลาบ
ดูชาวบ้านเขา แล้วก็บางส่วนก็มานั่งรอตรงนี้นะผมชาว ชาว
พญายักษ์ก็ยังจิตขาหันเสแล้วตกใส่ฟองใสได้ตามโดยเปลวฟองน้ำใหญ่
ชาวบ้านเขานี่เขาจะทำบุญกันตอนเช้านะ โน่นเห็นกอง กองทรายตัวนั้นเขาจะ ตานไม้สลีคำตอนนี้ดูชาวบ้านเขาทำบุญกัน
ได้ลองหลุยหาดนำไปข้างคูลอนาซาย
วิธีที่เรียกเขา
ยังมีพญาเอียงเกี่ยวขาวปอนในตัวใหญ่
ผมพามาชมนะครับไม้สลีคำ
แต่ว่าได้อยู่หกสิบโยน
ที่หลายคน คงเคยมาแล้ว
มาโพดเอาเรา
วิธีไทยลื้อทำบุญทำบุญ
ยามนั้น
ชาวบ้านก็
นาบาดเดียววันนี้
มาดูไม่เท่าสลือก็มา
ท่านก็ยังได้ลองหลุยหาดนำไปข้างงาปูปา
อ๋อ ตักทราย
ฟังโตบ่ตงซาเข่าคงคำเปิ้นบ่คอยเสเปิ้นมาอ่อยเข่ากูมือเบาคอยมานางเสเปิ้นใส่คุณหันและอ่อนล้นและเมื่อไหลเธอนี้นั้นนิยายกำเข่าฟังปีปากจ้า
ผมดูนะครับอาจารย์เจดีย์ทรายกันผม เนี่ยตรงนี้เป็นไม้สลีคำ เรื่องเล่าเรื่องราวใน สถานที่สำคัญของเมืองยองผม ที่เห็นขาวๆนี่เป็นช่อช่อน้อยตุง
ยามนั้นพญาปาก็ยังดินเดือใจ
ช่อน้อยตุงน้อยที่ผมเคยนำเสนอนะต้องไปเคียน
เปียวฟองน้ำใหญ่ได้ลองหลุยหาดนำไปข้างคูลอนาซา
มีน้ำ เจดีย์ทรายธาตุทราย ชาว
ยังมีพญาแอนเกี่ยวข้าวป้อนในตัวใหญ่โดยมาซักกำ
กลุ่มชาวไทยนี่เขาจะ นิยม เรียกว่าตานเจดีย์ทรายนะ
ปลาแล้วแถมเติมบินไฟ
อย่างที่ผมเคยเล่านะผม
โจเอา
ของเรานี่เฉพาะช่วงสงกรานต์แต่กลุ่มชาวไทยเนี่ยบางทีเข้าพรรษาออกพรรษาแล้วก็
ฟองใส่น้ำใหญ่ หรือเตียวเตียวไตโดยกดใส่
งานเฉพาะ
ขึ้นไปทำใจกาเล่น
ต่างๆเขาจะตานทำบุญกัน
แล้วจึงไปหันอันมาเตียวไตโดยอันมอนลานไปทำใจกูหา
ผู้เฒ่าผู้แก่มา อ๋อนี่กำลังเอาทรายมาผม บางทีเจ้าภาพเขาก็เอาทรายของใครของมามามาทำ
หลุดไปหันอาอาเดอีอีของอาวิธีหัน
เจดีย์ทรายของเท่าอายุมั่งอะไรประมาณนั้นหรือคนเฒ่า
หลุดไปหันเบญจนะเดอปีธรรมาปิตกะ อันหลูหันตั้งซ้ำเดปินมิงกับตังน้ำเมืองต่างโหที่เดเมอก่อนราศีเจ้าสอนลูเต็มเพเข้าว่ามา
ดูนะผม อ่า เอาดูนะครับผมก็เขาเขากำลังก่อเจดีย์ทรายกันทำบุญเจดีย์ทรายกันเพราะว่า
อันว่าอาคารามานเตียงต่างมีไว้
เขานิยมนะ ที่นี่ตานบุญตานเจดีย์ทรายนนชาวบ้าน
มีอยู่สามสิบสามโลด
ก็มานั่งรอกันตรงโน้นนะ
อาคาราคุณเขหอเมืองลือตั้งแหงขึ้นโยน
ที่จริงเขาว่างานยังเขาไม่เริ่มนะเพราะ
จนกันเตียงเอามาเป็นที
แต่เพราะว่าคุณบูก็มาดูก่อนนะช่วงก่อนผมมาไม่มีคนสักคน
สี่สิบเอ็ดหรือมีพร้อมเดตัวหนึ่งเบาไป
เงียบๆอะแต่ตอนนี้มาดูเขาทำบุญก่อเจดีย์ทราย
ตัวนี้นั้นที่ใครก้อนตามตำยายไม่น้องเบาลา
ที่ ที่ไม้สลีคำนะผมตัวนี้ไม้สลีคำที่ผมเคยนำเสนอนะไม้สลีคำ
หน้าบาดเดียววัน นี่จึงว่าอาคาระอันมีเคโหมีพร้อมเดตัวน้องเบาทอง
เดี๋ยวผมพามาชมนะ การทำบุญก่อเจดีย์ทรายที่ไม้สลีคำ
ตานของปองจบไม้ได้อันมีได้สิบหา
เมืองยองครับผม จะดูต่อ
ลาทีตาอยู่ห้องโคงฟ้าเตียงเพกเอามา
ครับผมดูต่ออีกนะวิธีพระธรรม หรือว่า
ลาสีเจ้าเตียงดูได้ปินที
ผู้เฒ่าผู้แก่ชาวไทลื้อนะนุ่งชุดแบบไทลื้อ
เราตีหันจะตีโยกทำขืนตังโห
ออกแนว คนเฒ่าโบราณนะ
โจกันสยองเต่าขึ้นมาได้ปันบอก
เขามา ทำบุญเจดีย์ทรายเขาดูนะ
มาลอนเจ้าตุนใหญ่พญาปา
เป็นวิถีแบบพื้นบ้านของจริงๆนะงานทำบุญก่อเจดีย์ทรายครับ
ตุนันไตปินทีได้อยู่ในแม่น้ำ
วันนี้ที่
พออือนาบุญขาไปกับปุ่นจากผีป้าเอาตัวขึ้นตุศิลาในพาเฉิด
ไม้สลีคำนะผม เป็นหนึ่งในเรื่องราวประเพณีพื้นบ้านของทางเมืองยองนะ
ก็นั้นพญาเพชรเจ้าเลิศลำ ตัวอันมากำไปขาเตดังของมันกวังเมาตายดุยยังรุมในห้องลาม
งาน งานบุญไม้สลีคำวันนี้ เอ๊ะเห็น เขาว่าอีก
ลาข้ามไปปินเพโกวัง
สองสามวันนะจะถึงเทศกาลใหญ่ของเขาแต่วันนี้
พออือนาบุญเขาตุนคำกำจอย
เขาบอกว่าเขามีการทำบุญพิเศษผมก็รีบมานะผม เมื่อมาวันก่อนไม่เห็นคนสักคนนะวันนี้เขาทำ
เหลือลาสี ตัวน้อยไปเกิดเดละปาน
เอ่อ มาวันก่อนไม่เห็นคนสักคน
ยังมีปันละสีตานสองตุน
ก็ทรายนะมามาใส่
โจกันเขาอาณาได้ดูใหญ่เตียวไตดุยนุ่งไม่ไปฮอดถามใหญ่กาเล่นยามนั้นพญาลุงเจ้ากาเล่นตรงตักเรียกว่าตุนหอแก้วเตศไทยได้มาไหลแห่งธรรม
มีทั้งทรายทั้งน้ำ วิถี การทำบุญของกลุ่ม ไทลื้อเมืองยองนะผม เรื่องเล่าเรื่องราวทางเมืองยอง ขอน้ำด้วย
ขอละสีเจ้าตุนคำยังอยู่อันว่าฝูงหมูห้องเมืองนี้ก็ของเบามีธรรม
แล้วว่าตานน้ำตานทรายนะที่นี่
ขอราศีเจ้าตุนคำยังอยู่
มีเทียน จ้อ
ฝูงหมูห้องเมืองนี้ก็ของเบามีธรรม
ข้าวตอกดอกไม้นะเทียนทั้งเทียนทั้งจ้อ
คุณต่างหลายก็มีใจและกำลังมือเสา
การทำบุญ ถวายเจดีย์ทรายนี่
พอมีธรรมพระเจ้าก็มาสั่งสอนใจ
ชาวไทยเขานิยมอย่างที่ผมเคย เล่านะผม
ยามนั้นพญาลงแก้วกาเล่นเจ้าใหญ่
บางส่วนก็ ไม้ค้ำ เนี่ยไม้ค้ำชะตาเนี่ยที่ผมเคย
มาโขไหวได้พาบาทปาตา
นำเสนอนะผม
จึงว่าปรึกษากันและหมู่จุมไฟฟ้า
เดี๋ยวเขาจะไปค้ำที่นู่นตามต้นสลีเนี่ย หมายถึงว่าค้ำชะตาค้ำชีวิต
สู่หางเครื่องมาได้เอาผ้ากัดกวาง
อายุของตนให้ยืนยาวนะ
ว่าเราตีไป
แล้วก็ที่เสาเนี่ยเป็นเสานี่เป็นอันนี้ก็ไม้ค้ำชะตาเหมือนกันถือว่าเป็น
โจกันสั่งว่าลามในดังใหญ่ ไปราศีเจ้าไปยังตักอยู่ตามมาโก
ที่เขาทำแบบมั่นคงนะผม ทำแบบมั่นคงตัวนี้เป็นไม้ที่
สองวาสาเขาตึงมาปุ่นการราศีเสาขาดเวนจะจังมังจากคัน
ที่ตรงในนี้เขา ให้เช่าบูชานะถ้าไม่มีก็มาเช่าบูชาตรงนี้ แล้วก็ทำบุญตรงนี้นะไปค้ำชะตาที่
สังขารเจ้าเต็มแดนในโปง
ธรรมเจดีย์ตรงอย่างที่เห็นเนี่ย
ราศีเจ้าตื่นยาวก็ปีตีอินดียังตามีทำตีใน
อันนี้ก็ไม้ค้ำ เล็กๆไม้ค้ำเล็กๆให้ดู
เขาตีเอาอย่างทำเมื่อไว้ ไม้จือเจ้าเตดไทยตุนใหญ่จีดุง
อ่าเขาจะค้ำ เนี่ยดูคนเฒ่าเนี่ยไม่รู้จะค้ำตรงไหนแล้วนู่นเอาไม้ไปแล้ว
ไม้ลบดาจะสีโลแก้วคุ้นคำในตัวใหญ่
นี่ก็ไม้ค้ำ
ไม้จือเจ้าเลิศไว้กลางอกได้สีกำนี้นางมาเจ็ดเดทีหอมกาแดนในคุณข้าว
เล็กๆอ่าแบบ มันมี
พี่ก้อยเป่าบอกหือเปิ้นดูก็สุดยอดตังไป
ไม้ค้ำชะตานะผมทั้งเล็กทั้งใหญ่นะ ที่ผม ผมเคยเล่านะผม
เพียงใส่ใจพี่ก้อยโตเติมมือได้หมดหนา
ครับผมตรงนี้นะชาวเมืองยองก็อย่างที่เห็นนะเขามาทำบุญ
กันมาหลายว่าเก่า ขึ้นดูดังตายาว
วันนี้จริงๆวันนี้ไม่รู้เป็นวันอะไรนะครับว่า
ข่าวข่าวไหลพี่ก้อยใครบอกปันเตอหน่อย
เขาจะมีการทำบุญ
เพียงจอยโกนไหลปันโป
ก่อเจดีย์ทรายนะที่
โตเสียงได้อีนางว่าเก่า
ไม้สลีคำผมก็รีบมานะผมแต่ถ้าเป็นเทศกาลที่คนจะเยอะนะแต่อันนี้เห็นว่าชาวบ้านเขาทำบุญกันแล้วก็เลย
จางคำขันใหญ่กินกูเก่าได้ไกวเดาตังไปก่อดีกาพี่ก้อยใครดีใหญ่บอกปันเปิ้นดู
มาดูนะ ดู
หน้าบาดเดียววันนี้เขาก็ขับอยู่
ครับผมไม้สลีคำนะดูแบบมุมกว้างๆมุมไกลๆนิดนึงนะ
พี่น้อง ลาใครปีปีนทำมาจา
โน่นนะชาวบ้านก็มาทำบุญกัน อย่างที่ผมเคยอธิบายนะ
ย น้องก็ตีทำไปดู
ตรงนี้เป็นเสาตัวนี้นี่ เสาค้ำชะตานะผม
อันว่าทำแผนหุ่นในไปสีปันขันอันนี้ดู
อ่าแล้วก็ให้ดูนะที่เขา
จังมายกปันเขาพังโอย
อ่าผมเรื่องราวเรื่องราวเกี่ยวกับเสาค้ำชะตาตัวนี้อย่างที่เป็นเสาไม้นี่ก็ใช่นะชาวบ้านก็มีความเชื่อว่าเอามา ค้ำ ต้นสลีต้นนี้แล้วก็ค้ำ
ทำไง
อายุค้ำชะตาราศี อ่าเทศกาลนี่คนจะเยอะนะผม
หน้าบาดเดียววันนี้มือหนึ่งปีก้อยปิวกวานสิ่งตั้งซ้ำตามแปลงในทำ
วิถีไทยลื้อเมืองยองของจริงนะผมผมพามาชมนะแล้วก็ วันนี้ก็มีการเห็น ทำบุญก่อเจดีย์ทรายด้วย
อันว่าทำให้เอามาอ่อนตั้ง
หนึ่งในเรื่องเล่าเรื่องราวทางเมืองยองนะผม
ไหลมาแล้วจะไปไว้แห่งไหนเสียใจเอ่ยดื้อเมืองปีเอ่ย
การตาน
บินโตไหลนี่มาใส่ใส่และใส่ยันในปัน
เขาเรียกว่าการทำบุญนะ ตานไม้สลีคำวันนี้นะผม
มาตบมือมาถูหักกับทำให้เป็นตำใหญ่ ปูเตโกน
เขา ต่างคนก็เนี่ยถือไม้มาคนละเล่มสองเล่มเดี๋ยวงานเทศกาลคนจะเต็มนะผมเยอะนะผมเคยเจอละรถติดกันแต่วันนี้เขาทำเห็นว่าทำเล็กๆครับ
หน้าบาดเดียววันนี้พี่ก็คือสอนหลอยมือก้าวก้นปีบอกไปก็ดีกาอันว่าสายสนองทำอันนี้ดูให้เป็นตั้มสืบสายโลกกว่าง
ดู ที่เขากำลังเอาค้ำกันนะ นี่ก็ค้ำ อ่า อ่าเรียกว่าค้ำชะตาราศีค้ำโชคค้ำลาภค้ำอายุ
ก้นหลังกืดดูและตัวปีบอกไปก็ดีกา
ผู้ที่ ได้มาค้ำตรงนี้นะผม
อันว่าขีหน้าเด็กกับทำเปิ้นมามาเถาเบืออ่านคำกินเสียนได้เดเตปืนมือเก่า
ดูนะวิธี อ่าจะมีไม้ อ่าไม้สั้นไม้ยาวเรียกไม้ค้ำชะตานะเขา
ถ้าใครรู้ก้นปีแจ่มแสงก็ดีกา
เช่าบูชาหา ตรงในนี้ได้นะผม
กันว่าปีได้บอกเขาใจอยู่ได้ตั้ง
เสาอิสปุระโนดแบกมากันนะให้ดู
ดังใจ น้องดักไอพอจะขับเมืองไห้ปีคอยเซ็ตเตใส่พอเมืองหุ่นในพระเพ
เนี่ย ชาวบ้านเขา แบกไม้ค้ำชะตามาละ โน่นเขามีให้บูชานะผม
เขาไปเดาเตอยู่ปืนลูแม่นมือตกต่างบ้านในโกเปิ้นมาถามพอจะขับคุณงามปีเอ้ยแม่นมือตกต่างเมืองในโกเปิ้นมาถองมือหนึ่งหลาปิ้นน้องควายแทงโหหาง
จุดเทียนด้วย บางทีจะมีเงิน เห็นเงิน มัด ที่ต้นไม้เขาทำบุญด้วยมีช่อ ไปค้ำเล็กๆเนี่ยตรงนี้นะผม แต่เสาใหญ่ๆนี่ก็ใช่นะเสาค้ำชะตาเนี่ยตัวใหญ่ๆนี่ก็ใช่หมดนะผม
ปีก้อยตั้งวางไว้ปิ้นฟางและโกบอก
ถ้าเขา มี เงินมีศรัทธาแรงอะไรก็มา ทำแบบใหญ่ๆ ทำแบบใหญ่ๆนะผม อันนี้ก็กำลังมานะ ตรงนี้ใช่หมดเสาค้ำชะตาที่ผมเคยนำเสนอแล้ว วันนี้ผมกลับมาอีกครั้งเพราะว่า
หน้าบ้านเดียววันนี้ก็มีนักคำบอกหลุยปีน้อง
เห็นเขาว่าเขาว่าจะมีงานผมก็รีบมานะผม วันก่อนผมมาไม่มีคนนะฮะสักคน
เจ้าสตาเก่าปอไหลอุ่นคำ
วันนี้รีบมาดูเขา
โปเต็มควันและอยู่นอนเลเฝ้า
มาแต่ทำมาชมผม
โปอุ่นคำหากใดปิ้นเก่า
เรื่องราวเรื่องราว ไม้สลีคำกับเสาค้ำ
ตึงอันเจ้าลักลุกบุตตา
เสาค้ำชะตาไม้ชะตาประมาณนั้นผม
พาโคตานเติมเต้นเล็บโดย
เขาว่าตอนยิ่งเทศนี่ดูดูดู
หน้าบาดเดียววันนี้ตึงอันจอมเสียงเกี่ยวโตหน่อยโจได้กันไหนอยู่เฟงแปงจิตใจและแอวกาวีลาปีก็ดีปันโจกลาบกาเสเตตึงลูกเมกวัน
ยิ่งตอนเทศกาลคนจะเยอะกว่านี้ฮะ เนี่ยครับผม เนี่ยครับถ้าเขามาในคนหนึ่งต้องอันหนึ่ง คนหนึ่งสองอันสามอัน
จอมเสียงใจก็ยังลูกทอนโตมาอยู่เยิ่มปีน้อง
แล้วก็มากรวดน้ำ
อยู่ตอกตีหนีได้กับเกี่ยวอุ่นเสียงก็ดีกา
แล้วเขาก็จะมากรวดน้ำหยาดน้ำกันตรงนี้นะผม ครับผมที่เห็นนี่ก็เป็นกิ่งไม้สลีคำนะที่เขา
ตึงอุ่นคำใจแข็งและเจงมาตึงหลา และก้อยอดอยู่ถ่าเศร้ายัก
เอามาเตรียมมาให้เช่าบูชานะผมหรือว่าซื้อเช่าบูชาแล้วก็
และก้อยด่านั่งอยู่แอบตามกอดีกาและก้อยแปลงกำดีเลงามเต้าจอมแปลงถึงคำขอน
ไม่รู้ว่า เล่มอะไรขายกันไง
และก้อยคืดดอด
ไม่รู้นะ นนเสร็จแล้วก็เขา
ปีน้องตึงบุกบุงสา
เขาก็เอาไปค้ำนนเห็นเขาถือไปถือมาวันนี้
บุงคำยอดเต็มตา อุ่นเสียงใจหักหาจัดเจอมีอยู่นี่ป้าเนอแสนซ้ำปันโป่งลำโป่งลงและออกแห้งจานแจง
เริ่มแล้วผมเอาไปค้ำ ที่ ต้นสลีผม อ๋อมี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 คนนำมาเช่าแรงอยู่
ย้อนเตอุ่นเสียงแก้วใจแคบไปปีอยู่เฟงขาวเล้งตามจอมคำเดปีลู
เล่มละหนึ่งพันจาร์ดก็ประมาณ สิบบาทครับผม อ่ามันจะมีอันสั้นอันยาวนะแล้วแต่
จอมแสงแก้วดอกไม้เมดักอยู่เฟง
คนที่เขาจะเลือกเอาละ อันสั้นอันยาวอันเล็กอันใหญ่แล้วแต่นะเป็นไม้
ขาวเล้งนองนางวันเลแฟงไฟ
แต่เขามาที่นี่ทุกคนก็ต้องได้เอาไม้ อ่าหนึ่งอันนะต้องต้องไปค้ำชะตาไว้ก่อนนะผม
หน้าบ้านเดียววันนี้ได้ก็นั่งอยู่ไปตีนี่
คติความเชื่อเขานะวันนี้ ที่จริงงานเป็นงานที่กำลัง
ยับอันหายบุญน้อยก็ปอเปยใจมา
น่าจะกำลังเริ่มนะผม เพราะว่างานยังไม่ใช่งานจริงถ้างานจริงเขาว่าคนจะแน่นกว่านี้นะ
อันหูเลตาไปปิงโอเลนอกจอมเปงและไปเกต
ด้านในนะด้านบนต้นไม้สลีคำที่ผู้ชายเขาขึ้นไปได้นะผม
และก็เฮ็ดนั่งไว้ตีนี่
เขาเห็นคล้ายๆอย่างเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยนะสะสมน้ำนะ
มีแต่ปัจจุกับใจแขนจักไปนี่
ผู้ชายนี่ขึ้นไปได้ผมตรงโน้นนะด้านในโน้น
มีใจเลตึงลาบ
ส่วนเขาว่าผู้หญิงนี่ให้
ภาพเปก็มานะสะตู
ขึ้นไปไม่ได้นะนั่งกันด้านนอกเดี๋ยวเขาจะมีพิธีนะผม
มันนาบุญจักปา
ไม่รู้พิธีอะไรนะ
อันว่า
น่าจะทำบุญนะเขารอ เขาว่าจริงๆแล้วงานยังไม่เริ่มนะผมแล้วก็วันนี้
หน้าบ้านเดียววันนี้ยามนั้นราศีเจ้าพญาใบเยี่ยมพอ
เขามีพิธี อะไรก็ไม่รู้นะผมรีบมาเลยนะ
ว่าขันมาโพดเอาเจ้าตั้งสองของเบาปันเดเป
ก็มาดูเขา ถ้างานจริงๆนี่คนเต็ม
แต่ก้อยห้องหาโต
นั่นเยอะนะผมผมเคยมาแล้วรถติดกันยาวเหยียด
พญาปาปิกาลาโตใหญ่ ได้อยู่หกสิบโลดที่มาโพดเอาเรายามนั้น
คนเยอะด้วยนะแต่นี้มาก่อนนะ ไม้สลีคำเมืองยอง
ราศีเจ้าใจเบาโลคาตอบแต่ก็หกโยนขึ้นขึ้นคอยักษ์ก็เฮกาปันดุม
อีกครั้งหนึ่ง โอ้นี่นี่ดูนะ เขาก็ คนหนึ่งสี่ห้าเล่มเขาค้ำแทน
ไปหอมุงดังพอมุงแดงในกับลุมหอมลาบ
เผื่อลูกเผื่อหลานเขาที่ไม่ได้มาทำบุญนะที่เขาก็เอา
พญายักษ์ก็ยังจิตขาระหันเสแล้วตกใส่ฟองใส
เช่าหรือว่าบูชานะ เอาไว้ค้ำ
ไหลตามด้วยเปลวฟองน้ำใหญ่
ค้ำต้นไม้สลีคำนะ
ไหลลองโดยหางนำไปข้างอยู
อย่างที่ว่านัยยะความหมายคือ ค้ำ
่
ค้ำชูชะตาราศีค้ำอายุนะพวกนั้นประมาณนั้นครับผม
รอนาซาย ยังมีพญาแห้งเกี่ยวขาวก้อนในตัวใหญ่
เดี๋ยวดูต่อ
นับว่าอายุหกสิบโยชน์